ตอนนี้ก็นั่งรอเพื่อนกันนะครับผม บรรยากาศในร้านก็ประมาณนี้นะฮะ ร้านใหญ่นะฮะ ร้านใหญ่อยู่ครับ อยู่ช่วงระหว่างรอ ถ้ารอแล้วเราค่อยไปสั่งอาหารนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ก็ตอนเช้านี่ก็อาจจะมีแต่คนมีอายุนะครับ มากินเนี่ย เพราะว่าเขาออกกำลังกาย เขาไปเดินออกกำลังกายในสวนแล้วเขาก็เข้ามากินครับผม ส่วนมากวัยรุ่นก็จะตื่นสายๆ อ่า สี่โมงห้าโมงครับผม วัยรุ่น แต่ว่าวัยรุ่นเขาก็จะไปเดิน อ่า เที่ยวแล้วก็หากินพวกอะไรง่ายๆครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็รอเพื่อนไปก่อน แล้วเขาไปสั่งแล้วติดตามตอนต่อไปนะครับผม อาหารเช้าของเราก็จะกินโจ๊กนะฮะ โอ้ละเอียดยิบเลย โจ๊กหมูครับ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้จำไม่ได้นะฮะ อยาก อันนี้ไม่ได้กินนานแล้วครับผม นินโก้บอกหรือว่าอะไรโอ้เดี๋ยวนี้ก็จำได้ เอ๊ะทีเดียวเราลายฉาครับ สวัสดีครับพี่น้อง มา มาทานอาหารเช้าเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ได้โจ๊กครับผม โจ๊กหมูนะฮะ เห็นไหมโจ๊กหมูนะครับ เหมือนเดิมครับผม อันนี้อะไรนะ นินโก้ แต่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะ วันนี้ทำไมอาหาร ผิดหลายฉาครับ ไป พี่น้องมาครับ สุขุสุขคน แซ่บๆยังอยู่ในร้านเหมือนเดิมครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง ใส่น้ำตาลก่อน อันนี้หรือดิฉันใส่ห่อเดียว เอ้า ไม่มีที่คนให้ทีนี้ ก็ไม่ได้เอาไม้ให้ครับ มา เอานี่ไง นี่ น้ำตาลเขาให้มาสองซองนะครับ นี่ไม้คนละ แต่รุ่นนี้จะใส่อันเดียวครับ ความซะเนาะ ของยายก็ ยายก็ไปรอกับข้าวอยู่ครับผม ยายมา ยังอยู่ในร้าน ชิมวันนี้ก่อน ของชอบ อืม ไอ้ใช่ อีกไรจะ อีกไรฉาไม่ร้อนเลยวันนี้น่ะ
ใช่เหรอ ควันขึ้นเลย
ยายมีอะไรอ่ะ
อืม
ยายมีไก่
อ่า
ไข่ข้นขนมปังนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนี้แหละพี่น้องอาหารเช้า
มีเลอะแยะแต่เราไม่อยากการไม่อยากเลือกอ่ะ
อืม มันหลายโพดครับ
อืมมันหลายเยอะเลยเราชอบแบบไหนเราก็เลือกแบบนั้น
นี่ โจ๊กหมู ยายครับ
<laughs> สวัสดีจ้า
อ่าลืมแพนกล่องไปหาแล้วจนได้มาส่องเพแวพุ่น
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะของยายกำลังกินเหมือนกัน
ยายนาคนสวย นอนตื่นสายตาบุบตาบวม
ใช่ตาบวมเลย
มาพี่น้องลุยเลยครับ เมื่อนี้กินอาหาร กินจุกอาหารอ่อนๆเมื่อวานนี้ไปอัด เอ่อกับข้าวอินเดียโอ้โห
แซ่บๆเลยใช่ไหม
อืม ลองให้รู้ ทุกอย่าง อาหาร แต่ละประเทศจะบ่เหมือนกันเนี่ย อืม ถ่ายคลิปเหรอ
อืม ยายก็ถ่ายเหมือนกัน
ใช่ อืม กินอันนี้ดีกว่านี่ อร่อยอ่ะ
ปลาไอรอปาโก้
เรือปลาโก้
ขนมไอ
อะไรนะบ้านเรา เอิ้นอีหยัง
ขนมปลาโลปะเอ้ย
<laughs> มาเฮีย
<laughs> ขนมอะไร หัวไชเท้า
โอ้ย หัวไชเท้าบ่
ใช่ใช่
อืมภาษาไทยก็เรียกหัวหัวไชเท้าบ่ แซ่บๆพี่น้องนะครับ อืม กับจุกอืมเจ้า อืม แล้วมื้อเช้าต้องกินโจ๊กอาหารอ่อนๆ สายก็หากินใหม่ สายค่อยไปอัด ส้มตำข้าวปุ้นไปซั่นนะพี่น้อง เสียงดังหน่อยเด้อคนหลาย
ไม่เห็นกับข้าวยายเลย
ไม่ ไม่เห็นกับข้าวเลย ยายเอากล้องเขาหยิบไปอีกเลย
อืมไม่เห็นกับข้าวยายเลย
อืมหอม
ร้อนเหรอ ห้ามหล่นนะ บอกกล้องว่าห้ามหล่นนะ
อากาศฮ่องกงวันนี้ก็พอดีพี่น้องบ่หนาวบ่ร้อน
ไม่ไม่ร้อนไม่หนาวยี่สิบสององศาใช้ได้ แต่ตอนกลางวันนั้นยี่สิบห้าเลยนะ
แต่อาทิตย์หน้า
หนาวบอก
หนาวนะ
เหรอ
มีฝนด้วย
เออเริ่มมาแล้วเริ่ม
มันจะลงมาจะหนาวใส่คริสต์มาส
ใช่ใช่คิดว่าทุกปีทั้งฝนทั้งลม ทุกปีเลย อ่ายายยายสวัสดีมั่ง สวัสดีค่ะยานาดสอนค่ะ
อืมจ้า
ทานอาหารเช้ากัน
จ้า
<laughs> นี่ มี อ่านี่ไก่นะคะ ไก่ผาก็คือ เขาเรียกอะไรไก่ผาน่ะ
ไก่ผา
สเต็กไก่
สเต็กไก่
อ่าสเต็กไก่ไก่ผาฮ่องกงเรียกไก่ผาแล้วก็ไข่ข้นหน้ากุ้ง
บ้านเราก็เรียกสเต็ก
อ่าไข่ข้นหน้ากุ้ง
คนกำลังมาพี่น้อง
ไข่ข้นหน้ากุ้งนี่อร่อย
สวัสดีครับพี่น้องทุกคน
อ่าสาวสอนสาวสอน
มาเด้อครับ ทักทายเอฟซี
สาวสอนก็เพิ่นก็ขายของเพิ่นเหมือนกัน เรียกว่าทำ อ่าหน้าที่ของใครของมัน <laughs> เสียงดังนะ
เสียงดัง
เพราะว่า
มีแต่รุ่น
มีแต่รุ่นเดอะอ่ารุ่นสว
รุ่นสองว่ะ
เพราะว่าเช้าๆเนี่ยเขาจะเอามากินอาหารเช้ากัน โอ้มีดยายไม่คมเลยค่ะ มีดยายไม่คมเลย
กินเป็นแผ่นเลย
เออตัดไม่ขาด ขนมปังไว้ทีหลัง กำลังดีเลย ไม่เยอะมาก โอ้โห ถ้าเยอะนี่ก็กินไม่หมดเลยอะ
ยกเขาก็อร่อยอยู่
ยกใช้ได้เลยแหละ อันนี้ยายนาก็กินยายนาไม่ตัด ตัดไม่ใช่ว่าตัดคำตัดอันนึงกินคำหนึ่งนะ <laughs> ยายนาเอาทีเดียวเลย
ยังไม่รู้ว่าเราแทนกล้องไป
นะเอา <laughs> ยายนาก็พูดใส่กล้องยายนาเนาะ <laughs> สองกล้อง <laughs> อืม
ลง มีอ้ำด้วยนะ
อืมไก่หอมนะเขา
หอมสู้น้ำหอมปะ
อืม
โอเคพี่น้องก็ <coughs> ไม่สนิทหรอกครับผม
ไก่หอมมาก
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็ไฮไลท์ไฮไลท์อะไรพี่น้องสิเบื่อนะครับ
อืม อืมอืมอืม
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย